ไอ้เหี้ยโปปะ เอาละอยู่กับชาแนลไอ้เหมือนเดิมนะ เออไม่ได้ชาแนลเอาไปบาร์เบอร์นะ แค่น้องแค่น้องไอ้น้อง เอ้ยตัวนี้น่ะมาซ้อมดิ เล่นตัวไหนเนี่ย เล่นมานานจัดจริงๆ ไปทำเลย โอ้ยตาย ไอ้เหี้ยโป๊เหรอ มึงให้เพื่อนดิไอ้เอ๊ะไอ้สัตว์ โง่ มาดิมาดิ กู
มึงดูไอ้มึงดูกู
ไม่อยากโดนกับเด็กกระโปงเขาใจ โอ้ไอ้เหี้ยมึงรัดกูหา ได้ ผมรู้ดีว่าผมกล้า เหยียบแม็กหมดเลย เสียอย่างแรกกันแรก ไอ้เหี้ย กูโดนอะไรเนี่ย แต่ แต่สองมาดิน้องยืนบวกกับพี่ พี่เอฟยืนบวกกับพี่ หัว เอ้าเฮียแม็กหมด เอาเฮียตัวแต่งที่ห้าที่อะไรเนี่ยที่ห้าจริงๆเลย
โตามไม่ทันอัน
อะไรอ่ะน้อง โอ้ยย่อยให้ แรงเกินเลยน้องกูยอม กูยอมได้เฮีย ดูกันจังไอ้สัตว์ กูโหดมาก็หากูโป วันวัน เอาไปทำนี้ เฮีย เอาละผมจะกลับมาเล่นดีอีกครั้งนะ อย่าร้องนะน้องเข้าใจปะ เฮียระเบิด เอานัดเดียวล่วงไป ไอ้หัว ระเบิด ไม่ได้แดกหรอกนะ อ๋ออ๋อไอ้เหี้ยโดนนัดหนึ่งห่อไปดิ เอาละฮะตอนนี้มุมสีฟ้าก็ โอ้ยโอ้ยโดนโดน แตก โดนว่ะ แตก ท็อปท็อปมึงดูเนี่ย ไอ้เหี้ยพี่บอกแล้วอย่า นะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไอ้บ้าเอ้ยมึงจะเล่นกูเป็นจังไม่สัตว์ เอา ไป โอ้ โอ้กูไม่ตายเฮ้ย เมื่อกี้หลุดนะ มึงอย่ามึงอย่าร้องดิไอ้เหี้ย มึงจะร้องทำไมเนี่ยไอ้สัตว์กูกำลังบักเกมเนี่ยไอ้เหี้ย เออไอ้เหี้ย เรื่องของมึงแล้วกันไอ้สัตว์นอกร้านได้นะไอ้สัตว์ บอกแค่นี้ โอ้ยเหี้ย มันกูยอมละ ไอ้ล่วง ไม่ทัน หลบไปดิ บอกแล้ว ขยับมา เสียงใจ มากไปเดี๋ยวเขาหาว่าโปร เอ้า โดนเหี้ยอะไรยิง เขาบอกไม่อยากโดนคนกล้าอะไรนะ <laughs> โอ้ย มึงเหรอ มึงเหรอมันเดียวก็ โดดลงมา โดดลงมาทำไม เอาเอา ครั้งที่ห้าแล้วนะไอ้เหี้ย มึงยิงกูอีกรอบนึงไอ้เหี้ย โทรโทรหาแฟนกูบอกตบมึงอย่างเดียว กูไม่มีแฟนไอ้ โอ้ ไอ้ยี่นี่พูดแบบดัง ครั้งที่หก คุยตายไปเหอะไอ้เหี้ยกากอะ ยังไงมันก็ไม่สู้แคนกูอยู่แล้วแคนกูหมดแล้วเนี่ย พอไม่เข้าทีเอสแก ครั้งที่เจ็ด ยิงมันน้องยิง เออสวยแฟนกูตายไอ้สัตว์ สามตัวเอง ผมมาจัดหลุด แตก
Headshot. Blue team win.
พี่บอกเองแล้วไอ้น้องเนี่ยที่สี่นะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
แตกไปสัตว์
นะวันนี้ก็ แค่นี้นะ เจอกันใหม่ part หน้าจ้า